คือเขาครับมื้อนี้ทีมงานในกึมกัน ออกไปตกปลาบ่ได้ครับมื้อนี้ไปใส่เบ็ดบ่ได้ ฝนตกเนาะ โควิดก็หาอยู่หากินลำบากโอ้ แล้วสิกินหยัง ได้หยังกินมื้อนี้ปูเข้ม
ต้มปลาครับต้มปลาคอ
ต้มปลา กุมารดำเห็นหยังวะ จก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ปลาเค็งไง
นี่หยังครับในมื้อนี้เบิ่งดูมีตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
นี่หยังเนี่ย
ปิ้งปลาเค็ง
มีบักเข็ง
แกงลงไง
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับ ปลาเข็งครับปลานิ่น โอ้สีเหล่นก้อนหมูนะครับนี่ครับโอ้ โอ้แซ่บ
ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อน
โอ้เสือทีมงานในกึมเด้อนี่ นี่เดี๋ยวว่า มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ไข่มดแดงเนี่ยพี่ ไข่มดแดงมันใส่ไข่มดแดง
โอ้ยต้มปลาครับ กำลังเทต้มปลาเลยครับเนี่ย
ได้ มันต้องที่ใจ
ต้มบะคอยไงครับ ใส่ไข่มดแดงจักหน่อย มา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 พี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาที่นี่
มาเลยครับมาเลยครับมาเลย
โอ้มีการเซลฟี่อีกต่างหาก
ได้ปะ
เด้อขอตัวกินข้าวกันเด้อประเทศนี่เด็กน้อยมันกินเบิดก่อน
เป็นปลา
ครับผมขอบคุณครับอย่าลืม ซับตะไคร้เด้อ กดไลค์กดแชร์จักหน่อยให้ทีมงานในกลุ่มแน่เด้อพี่น้อง
ไม่ไม่นางฟัง หมดเดียวจะไปซื้อมาใส่เห็ดไหมเห็ดข้าวเดียวกันเลย
ครับผมเอา กินเลยบาทที่นี่คัก จวด